สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิก ผู้มีพลังดึงดูดอันลึกลับ และมีสัญชาตญาณอันเฉียบคม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์เจ็ด ช่องที่จะไขรหัสชีวิตของคุณผ่านดวงดาวให้คุณฟังแบบชัดๆ ช่องเราจะใช้การพยากรณ์ตามลัคนาเป็นหลักนะครับ หากคุณยังไม่เคยผูกดวงแต่ทราบเวลาเกิด คุณสามารถเข้าไปผูกดวงตามคลิปที่ผมใส่ไว้ในคำอธิบายของคลิปนี้ก่อนเพื่อทราบลัคนาจะได้แม่นยำมากขึ้นนะครับแต่หากคุณไม่ต้องการผูกดวงวังลัคนาหรืออะไรใดๆก็สามารถฟังต่อไปได้เลยครับ สำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เนี่ยผมต้องขอบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิกทุกคนเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการปลดปล่อยอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ยิ่งใหญ่ของคุณด้วยนะครับ ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองติดอยู่ในอุโมงค์ที่แบบหาทางออกไม่ได้นะครับเรียกว่ามันมืดมีแต่อุปสรรคนะครับแล้วก็ชีวิตไม่ก้าวไปข้างหน้า แต่ในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ครับเรียกว่าคุณจะเห็นแสงสว่างแล้วก็ไม่ใช่แสงสว่างธรรมดาครับแต่เป็นแสงสว่างที่แบบเจิดจ้าที่สุดในรอบเป็น สิบสอง ปีเลยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินแล้วก็ความสำเร็จนะครับถือเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าจะได้ของขวัญจากจักรวาลเลยนะครับสำหรับความอดทนของคุณ ก่อนอื่นต้องขอบอกกล่าวกันแบบนี้ครับว่าการพยากรณ์ของช่องเรานั้นใช้การคำนวณดวงดาวโหราศาสตร์ไทยแบบนิรายนะลาหิรีนะครับซึ่งเป็นการคำนวณตำแหน่งดวงดาวที่เที่ยงตรงและแม่นยำที่สุดตามตำแหน่งดาวจริงบนท้องฟ้านะครับ ตรงตามตำแหน่งการคำนวณขององค์การนาซานะครับทำให้การพยากรณ์มีความน่าเชื่อถือและก็แม่นยำมากๆนะครับ ดังนั้นตำแหน่งดาวและวันที่ดาวย้ายราศีจะมีความแตกต่างจากช่องอื่นที่ใช้การคำนวณด้วยสมการแบบเก่าก็คือสุริยญาตนะครับซึ่งในตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาคำนวณไม่ตรงกับตำแหน่งของดาวจริงบนท้องฟ้านะครับแต่คำนวณตรงกับอะไรผมไม่ทราบนะครับ อ่า สำหรับในปฏิทินโหรลาหิรีนะครับเดือนตุลาคมนี้ มีดาวย้ายราศีทั้งหมดหกครั้งนะครับ อ่าขออนุญาตพูดถึงดาวเสาร์ก่อนนะครับสุริยญาตเนี่ยคำนวณดาวเสาร์ผิดองศานะครับแล้วก็ผิดราศีเลยนะครับ เสาร์ถ้าไปดูดาวดาราศาสตร์นะครับดูดวงดาวจริงบนท้องฟ้านะตอนนี้เสาร์โคจรอยู่ในกลุ่มดาวรูปปลาของราศีมีนนะครับ ไม่ใช่กลุ่มดาวรูปคนแบกหม้อใดๆนะครับก็ แต่สุริยาตเขาคำนวณว่าเสาร์อยู่กับราหูอยู่ในราศีตุลแล้วก็แบบทายกันไปใหญ่โตว่าเป็นคู่มิตรใหญ่แห่งโชคลาภอะไรไป หลายอย่างเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ในตำแหน่งจริงของดาวเสาร์นั้นบอกได้เพียงว่าสุริยาตคำนวณคลาดเคลื่อนครับแค่นี้เลยนะครับเราไม่ต้องไปเถียงกันแต่ว่ามันไม่ตรงกับตำแหน่งจริงบนท้องฟ้าครับเสาร์อยู่ที่ราศีมีนครับ เอาละครับเรามาพูดถึงดาวที่จะย้ายราศีหกครั้งในเดือนนี้เสาร์ไม่ย้ายนะครับ ดวงแรกครับก็คือดาวพุธครับ ดาวพุธเนี่ย ย้ายวันที่สามตุลาคมนะครับ และจะอยู่ไปจนถึงยี่สิบสี่ตุลาคมในราศีตุลครับ หลังจากนั้นเนี่ยพุธจะย้ายอีกครั้งหนึ่งในเดือนเดียวกันเนี่ยนะครับ พุธย้ายสองครั้งครับ ก็คือยี่สิบสี่ตุลาคมไป เข้าราศีพิจิกครับ แล้วก็จะอยู่ไปจนถึงยี่สิบสามพฤศจิกายน และหลังจากนั้นก็จะถอยหลังกลับมาที่ราศีตุลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปครับดาวดวงที่จะย้ายวันที่เก้าตุลาคม นั่นคือดาวศุกร์ครับ ดาวศุกร์จะย้ายจากราศีสิงห์มาสถิตอยู่ในราศีกันนะครับ อยู่ยาวไปจนถึงสองพฤศจิกายนเลยครับ แปลว่าทั้งเดือนนี้เนี่ยศุกร์อยู่ในราศีกันเกือบทั้งเดือนนะครับ เอาละศุกร์ในราศีกันเนี่ยก็ต้องบอกกันว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีครับ เป็นตำแหน่งที่ดาวอ่อนกำลังครับ เป็นนิดนะฮะ นิดจอจานนะครับ ต่อไปครับวันที่สิบเจ็ดตุลาคมครับ อาทิตย์ครับ อาทิตย์จากที่เคยอยู่ในราศีกันก็จะย้ายเข้าไปสู่ราศีตุลนะครับ แล้วก็อยู่ยาวไปจนถึงสิบหกพฤศจิกายนครับ อาทิตย์ในราศีตุลก็เป็นนิดเช่นเดียวกันครับ ก็คือตำแหน่งของดาวที่อ่อนกำลังที่สุดในสิบสองราศีครับ ฟังดูแล้วมันไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ มีแต่ดาวนิดสองดวงแล้วนะครับ ทั้งศุกร์ทั้งอาทิตย์นะครับ แต่ดาวที่ดีจริงๆเป็นตัวเปลี่ยนเกมจริงๆเนี่ยก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ พฤหัสบดีจะย้ายนะครับ ยก ข้ามราศีจากราศีมิถุนเข้าราศีกรกฎนะครับ ในวันที่สิบแปดตุลาคมครับ แล้วก็จะอยู่ยาวเป็นเกือบสองเดือนเลยครับ ไปจนถึงห้าธันวาคม พฤหัสบดีจะถอยหลังกลับที่มิถุนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาล่ะ ตรงนี้ก็เรียกว่าพฤหัสบดีเป็นมหาอุดนะครับ หรือเป็นอุดอ่าก็เป็นตำแหน่งที่ส่งกำลังที่ดียิ่งใหญ่นะครับ โดยเฉพาะในมุมของตรีโกณนะครับ ได้ธรรมเกณฑ์นะครับ แก่ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ถือว่าดีที่สุดแล้วในทั้งหมด สิบสอง ราศีนะครับ ในมุมที่เก้าเนี่ยนะครับ เป็น เป็นเกณฑ์ที่เรียกว่าดีที่สุดเลยนะครับ สุดท้ายนะครับ ดาวดวงที่จะย้ายสุดท้ายนะฮะ ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ อังคารจะย้ายจากราศีตุลไปเข้าราศีพิจิกเป็นเกษตรนะครับ เกษตรก็คือเป็นเจ้าเรือน มีความมั่นคง มีความยั่งยืนนะครับ แล้วก็จะอยู่ยาวไปจนถึง เจ็ด ธันวาคมเลยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเรียกว่าในช่วงวันที่หนึ่งถึง เอ่อ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมเนี่ยนะครับ อังคารยังไม่ได้ยก ยังไม่ได้ย้ายราศี อังคารยังอยู่ในราศีตุล ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ดีครับ ตำแหน่งที่เป็นประนะครับ อังคารอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ สิบสาม กันยายนนะฮะ แล้วก็จะย้ายออกเนี่ย ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมครับ โอเค มีดาวหลายดวงที่ย้ายนะครับ ดังนั้นเราจึงมาวิเคราะห์กันนะครับ ว่าดาวแต่ละดวงจะส่งผลต่อชีวิตยังไงบ้างนะครับ เพื่อให้คุณเข้าใจดวงชะตาของตัวเองนะครับ ก็จะขออธิบายตำแหน่งของดาว แล้วก็ภพเรือนที่เกี่ยวข้องนะครับ เราพูดถึงดาวแบบตัวดีๆ ตัวเด่นๆเลยดีกว่านะครับ ดาวพฤหัสบดีครับ พฤหัสบดีเป็นเลขห้านะครับ เรียกว่าเป็นแสงสว่างในชีวิตเลยนะครับ พฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนของการเงิน แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือน อ่า การลงทุนนะครับ พฤหัสบดีเป็นดาวแห่งโชคที่สำคัญที่สุดนะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ เพราะว่าเขาเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะหมายถึงเรื่องของการเงิน แล้วก็ดาวเจ้าเรือนปุตตะหมายถึงความคิดสร้างสรรค์การลงทุน แล้วก็ความสนุกสนานความสุขนะครับ ในวันที่ สิบแปด เนี้ยดาวพฤหัสบดีจะย้ายจากภพมรณะนะครับในราศีมิถุนของคุณนะครับ ก็คือเรียกว่ามรณะก็คือความสูญเสียความตายนะครับ ความจบสิ้นนะการเสียหายใดๆนะครับ ที่เรียกว่าคอยบั่นทอนจิตใจของชาวพิจิกมานานนะครับ ก็จะเข้าสู่เรือนสุภะนะครับ สุภะเนี่ยแปลว่า ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง การเดินทางไกล การศึกษานะครับ แล้วก็การได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ที่สำคัญที่สุดก็คือพฤหัสในราศีกรกฎตรงนี้เนี่ยภพสุภะของคุณเนี่ย ตรงนี้เรียกว่าเป็นตำแหน่งมหาอุด มีกำลังสูงที่สุดใน สิบสอง ราศีเนี่ยพฤหัสในกรกฎเนี่ยคือสูงสุดแล้วครับ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดแล้ว โดยเฉพาะอยู่ในภพสุภะเนี่ยส่งพลังที่ดีที่สุดให้ชาวราศีพิจิกโดยตรงครับ เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่งดงามมากๆนะครับ เปรียบเสมือนการที่คุณได้แบบ อ่า พ้นจาก หลุมมืดหลุมดำที่คุณแบบอยู่มานานมากเลยนะครับ แล้วก็ก้าวไปสู่เส้นทางที่สนับสนุนให้คุณเดินทางไปสู่ความสำเร็จนะครับ ดาวการเงินและความสุขมามีพลังสูงสุดในเรือนแห่งความเจริญรุ่งเรืองนั้น หมายความว่า ไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไรก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จและความมั่งคั่งครับ คราวนี้ดาวดวงต่อไปครับ ก็จะพูดถึงดาวอังคารครับ ดาวอังคารหมายถึงเรื่องของตัวคุณเองนะครับ ความหมายของดาวอังคารนะครับ ก็เป็นดาวประจำตัวหรือดาวภพตนุนะครับ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนอรินะฮะ อริก็คืออุปสรรคการต่อสู้แข่งขันครับ ทั้งเดือนนะครับ อังคารอยู่ที่ราศีตุลนะครับ เป็นประนะ หมายถึงไม่ดีครับ ไม่มั่นคงนะ แล้วก็อยู่ในภพที่เรียกว่าภพวินาศของคุณนะครับ วินาศเนี่ยแปลว่าเบื้องหลังความเสียหายนะครับ ประก็คืออ่อนกำลัง ดังนั้นเนี่ยก็เรียกว่าคุณจะค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับ หมดแรงนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยในภพวินาศในราศีตุลตรงนี้นะครับ อังคารก็จะได้เกณฑ์พิเศษที่เรียกว่ากีตะอุดมเกณฑ์นะครับ เรียกว่าจากความอ่อนแอของดาวที่เป็นประนะครับ ก็จะให้ความหมายที่เป็นความอุดมสมบูรณ์ไม่ขาดแคลนนะครับ แล้วก็พอหลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมไปแล้วเนี่ยดาวอังคารจะย้ายกลับเข้าทับลัคนาราศีพิจิกโดยตรงนะครับ แล้วก็ได้ตำแหน่งที่เป็นเกษตร ก็คือเข้มแข็งมีพลังเต็มที่เต็มเปี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าใครรู้สึกแบบท้อแท้หมดหวังแล้วรู้สึกแบบว่าเหนื่อยมากในช่วงเวลานี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะดาวอังคารที่กำลังอ่อนแรงนะครับ และแถมอยู่ในวินาศด้วยวินาศก็จะทำให้คุณค่อนข้างอยากปลีกวิเวก ไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือคุณอาจจะแบบรู้สึกอ่อนแรงอ่อนแอเหมือนต้องทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับ แต่ว่าด้วยเกณฑ์พิเศษอุดมเกณฑ์กีตะเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้คุณสามารถจะรอดพ้นจากปัญหาไปได้ แล้วก็พอถึงปลายเดือนเนี่ยคุณก็ค่อยกลับมาแข็งแรงเป็น นักสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนกับแบบได้ลอกคราบที่แบบว่าอ่อนแอทิ้งไป แล้วคุณก็กลายเป็นแบบคนใหม่ที่มีพลังมากกว่าเดิมนะครับ ต่อไปครับดาวที่เป็นนิจสองดวงนะครับ เมื่อกี้ที่ได้กล่าวไปแล้วก็คือดาวศุกร์และดาวอาทิตย์นะครับ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองเรือนปัตตนินะครับ เป็นตัวแทนของคู่ครองหุ้นส่วนนะครับ เรื่องของความรักพวกนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมาเป็นนิจอ่อนกำลังอยู่ในภพลาภะก็คือภพแห่งโชคลาภรายได้ของคุณเนี่ยอาจจะทำให้เรื่องของความรักหรือรายได้จากหุ้นส่วนไม่ค่อยเป็นไปตามที่คุณหวังสักเท่าไหร่นักนะครับ ในขณะที่ดาวอาทิตย์ครับเจ้าเรือนการงานหรือกัมมะเนี่ยนะครับก็จะโคจรไปเป็นนิจในภพวินาศในช่วงครึ่งหลังนะครับทำให้สถานะทางการงานก็เรียกว่าอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นหรือว่าอาจจะต้องทำงานอยู่ในเบื้องหลังอย่างเงียบๆนะครับส่งผลให้คุณค่อนข้างจะอา อาจจะเป็น introvert นิดนึงในช่วงเวลาที่อาทิตย์อยู่ในวินาศนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับดาวมฤตยูและดาวเกตครับมฤตยูเลขศูนย์แล้วก็ดาวเกตเลขเก้าถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะคาดเดายากนะครับเนื่องจากดาวสองดวงนี้เนี่ยมาสถิตอยู่ในภพปัตตนิก็คือคู่ครองเล็งลัคนาคุณโดยตรงทำให้เรื่องราวของความรักเรื่องราวของคู่ครองหุ้นส่วนเนี่ยนะครับยังเรียกว่ามีเซอร์ไพรส์มีเรื่องที่แบบว่าคาดไม่ถึงแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เสมอครับ คราวนี้ก็จะมาอ่านดวงชะตาในแต่ละด้านนะครับด้านการเงินการงานความรักนะครับเราเริ่มจากด้านของการเงินก่อนครับการตีความจากดวงดาวเนี่ยเราตีความเรื่องของการเงินก็คือดาวพฤหัสโดยตรงเลยครับถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบสิบสองปีของคุณเลยนะฮะเมื่อดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับเจ้าเรือนกระดุมพระเนี่ย ได้ย้ายออกจากภพมรณะนะครับที่แปลว่าความสูญเสียความติดขัดหนี้สินนะครับที่เรียกว่าบั่นทอนจิตใจคุณมาเหลือเกินนะครับตลอดทั้งปีนะครับพฤหัสย้ายมาเข้าภพที่เรียกว่าสุภะหมายถึงความเจริญความรุ่งเรืองนะครับการศึกษา ได้ตำแหน่งมหาอุดมีพลังสูงสุดตรงนี้เนี่ยเรียกว่าคุณจะมี เรียกว่าความเข้มแข็งในเรื่องของการเงินเหมือนกับได้เงินก้อนโตนะครับได้เงินสิ่งที่คุณลงทุนไว้จะตอบแทนคุณในช่วงเวลานี้นะครับในช่วงก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่าการเงินติดขัดมีรายจ่ายที่เกิดขึ้นโดยที่มาอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายมาเป็นช่วงๆนะครับเพราะว่าพฤหัสเดิมเป็นประนะครับถึงแม้มันจะไปได้ตำแหน่งที่เรียกว่าอุจจาวิราชก็ตามแต่เมื่อตกอยู่ในภพมรณะเนี่ยมันก็ผูกพันกับเรื่องของความสูญเสียแล้วก็สุขภาพนะครับ พอหลังสิบแปดตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยเรียกว่าพฤหัสมา ตรีโกณถึงลัคนานะครับคุณจะมีโอกาสทางการเงินที่ดีที่สุดในชีวิตนะครับมีคนให้เงินนะครับมีคนอนุมัติสินเชื่อให้หรือว่าได้รับเงินปันผลเงินมรดกเงินประกันเข้ามาอย่างที่ไม่คาดคิดนะครับเป็นเงินพวกนี้นะฮะเพราะว่าพฤหัสเนี่ยเขา มาจากภพที่เป็นมรณะนะครับมาเข้าสู่ภพสุภะดังนั้นเนี่ยก็จะดีงามมากๆนะหรือว่าสุภะเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการศึกษานะครับการได้รับทุนนะฮะถ้าใครที่แบบรอจะได้ทุนไหมได้ทุนไหมก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณครับแต่อย่างไรก็ตามนั่นก็หมายความว่าคุณก็ต้องมีการเตรียมการหรือมีการแบบต่อสู้ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับคุณถึงจะได้ในช่วงนี้แต่ถ้าช่วงนี้ยังไม่ได้นะครับพฤหัสมาในรอบนี้เนี่ยพฤหัสเข้ามาแค่ไม่ถึงสองเดือนนะฮะก็เรียกว่าถ้าช่วงนี้ยังไม่ได้เนี่ยพฤหัสเขาจะถอยกลับไปที่ภพมรณะอีกครั้งหนึ่งในวันที่ห้าธันวาคม แล้วรอบที่มาเต็มๆมาแน่ๆนะครับก็คือช่วงวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับพฤหัสจะเข้ากรกฎแบบเต็มตัวคราวนี้มาแบบไม่ได้ปริ่มๆนิดเดียวอะไรเงี้ยนะฮะเรียกว่าเดินหน้าลุยเข้าหากรกฎเลยช่วงเวลานั้นเนี่ยถ้าใครได้ทำอะไรเริ่มต้นไว้ในช่วงเวลานี้เรียกว่าเวลานั้นจะเป็นเวลาที่วิเศษสำหรับคุณจริงๆนะครับ ต่อไปครับเราพูดเรื่องของการงานครับ ในครึ่งเดือนแรกนะครับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยนะครับ ยังสถิตอยู่ในราศีกันนะครับเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถจะเก็บเกี่ยวความสำเร็จจากผลงานที่ทำไว้ได้อย่างเต็มที่นะครับคุณอาจจะได้ยอดขายที่ทะลุเป้าหรือได้แบบว่า ความชื่นชมนะได้โบนัสพิเศษนะครับการยอมรับจากคนอื่นแล้วก็เพื่อนร่วมงานนะครับเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีครับแต่พอหลังจากสิบเจ็ดตุลาคมเป็นต้นไปช่วงนี้เนี่ยเรียกว่า มันจะแตกต่างกันเห็นได้ชัดนะครับในเรื่องการงานเราไม่ได้พูดกันในเรื่องการเงินเมื่อกี้นะครับอันนี้เราพูดเรื่องการงานนะครับ การเงินเนี่ยเราอ่านดาวพฤหัสว่าดีแน่นอนหลังสิบแปดนะครับแต่เรื่องการงานเนี่ยเรียกว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าบทบาทหน้าที่การงานลดลงหรือต้องไปทำงานในแบบเบื้องหลังนะครับไปวางแผนกลยุทธ์อยู่เบื้องหลังไปช่วยแก้ไขปัญหาในโปรเจกต์อื่นๆอะไรเงี้ยนะครับการอยู่ในภพวินาศเนี่ยอาจจะแปลว่าอาทิตย์ที่แบบคุณทำอย่างไม่ไม่ค่อยแบบว่าสนใจหน้าสนใจตาไม่ไม่สนใจเรื่องเกียรติยศสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นภพที่ดีของชาวราศีพิจิกนะครับเพราะเป็นภพวินาศเนี่ยคือได้ตัวอุดมเกณฑ์นะฮะ ต่อไปครับเราไปดูในเรื่องความรักครับสำหรับคนมีคู่นะครับการตีความดวงดาวเนี่ยดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิซึ่งแปลว่าคู่ครองนะครับโคจรไปเป็นนิจตั้งแต่วันที่เก้านะครับวัน วันที่เก้าดาวศุกร์ก็จะเป็นนิจอยู่ในราศีกันนะถือว่าอ่อนกำลังที่สุดครับในภพลาภะแต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยเรียกว่าอาจจะไม่ส่งผลเยอะมากก็ได้เพราะว่าดาวอาทิตย์ยังอยู่ตรงนั้นอาทิตย์ศุกร์เนี่ยเขาได้คู่สมพลกันอยู่นะฮะ มันจะมาส่งผลเห็นชัดเจนว่าดาวศุกร์เป็นนิจแล้วมันส่งผลต่อคุณชัดเจนที่สุดนะฮะก็คือหลังจากอาทิตย์ย้ายนั่นแหละนะครับพออาทิตย์ย้ายปุ๊บจะเหลือแต่ศุกร์ดวงเดียวโดดๆในราศีกันนะเรียกได้ว่าเป็นนิจแท้ๆนิจแบบไม่มีเพื่อนเลยนะฮะ ก็ตรงนี้เมื่อหลังวันที่สิบแปดนะครับสิบแปดตุลาคมเนี่ย ดาวศุกร์จะเหลืออยู่ดวงเดียวเรียกว่าปัตตนิค่อนข้างมีความ ไม่แน่นอนนะครับแล้วก็ความประหลาดใจนะโดยเฉพาะเมื่อมีดาวมฤตยูและเกตเล็งลัคนาของคุณอยู่ด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยทำให้เรื่องของความหวานชื่นในชีวิตเนี่ยค่อนข้างจะลดลงนะครับแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันนะครับคุณอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างในเรื่องของคู่ครองเปลี่ยนแปลงเช่นคู่อาจจะย้ายงานย้ายที่ พักผ่อนหรืออะไรเงี้ยนะครับเดินทางไปไกลๆนะก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยมันทำไมมันฉุกละหุกมันฉับพลันขนาดนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเกตก็อยู่มาประมาณเดือนนึงแล้วครับก็ไม่ได้เพิ่งจะมาอยู่นะครับก็เรียกว่าบางคนก็บอกว่าโอ๊ยเกิดเหตุไปแล้วนะก็อาจจะเป็นไปได้ครับ ทีนี้พอ หลังจากที่ดาวศุกร์เป็นนิจแล้วเนี่ยสิ่งที่ที่ต้องระวังก็คือเรื่องของความผิดหวังหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะครับตรงนี้ต้องระวังให้ดี อ่าต่อจากนี้ไปเราก็จะพูดกันในเรื่องของสุขภาพโชคลาภแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังนะครับเรื่องสุขภาพเนี่ยเนื่องจากดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเรียกว่าอ่อนกำลังลงอยู่ในภพวินาศนะครับมาตั้งแต่สิบสามกันยายนนะครับไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่สุขภาพอาจจะไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะครับหรือว่าคุณอาจจะมีอาการเจ็บป่วยที่หาสาเหตุได้ยากนะครับแต่หลังจากวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมไปแล้วเนี่ยคุณจะกลับมาแข็งแกร่งมีพลังเต็มร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับเปรียบเสมือนว่าได้รับการชาร์จแบตเตอรี่มาจนแบบฟื้นคืนสภาพเต็มที่นะครับ ส่วนโชคลาภนะครับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคนั้นมันไม่ค่อยจะโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในในภพ ลาภะของคุณเนี่ยนะครับก็ดาวศุกร์ก็มาเป็นนิจอยู่นะครับแต่ก็ยังดีในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับที่อาทิตย์ก็ยังอยู่นะพอศุกร์มาตรงนี้ได้คู่สมพลมีโอกาสที่จะได้โชคอยู่บ้างนะครับแต่ก็คงคาดหวังว่าจะเป็นก้อนใหญ่มากๆคงคงยากอยู่นะครับ เอาละแต่ว่าพอหลังครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะครับดาวพฤหัสมาตรีโกณเนี่ยนะครับเรียกว่าคุณจะมีโชคจากเรื่องของการศึกษาหรือมีโอกาสในการเดินทางไปต่างประเทศนะครับหรืออาจจะได้รับความแบบสนับสนุนนะการสนับสนุนความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ให้ทำงานที่สำคัญ ถือว่าเป็นโชคที่ยั่งยืนแล้วก็เรียกว่าจะส่งผลดีต่ออนาคตของคุณกว่ามากๆเลยนะครับ ในช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของการตัดสินใจของคู่ครองครับคุณต้องเตรียมตัวรับมือกับความเปลี่ยนแปลงสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องที่คุณอาจจะต้องทำงานในลักษณะของเบื้องหลังนะครับผลงานอาจจะไม่เป็นที่ปรากฏนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามคุณอย่าเพิ่งร้อนใจไปเดี๋ยวคุณทำไปนะครับเดี๋ยวความสำเร็จที่แท้จริงก็จะรออยู่ครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยดาวประจำตัวอยู่ในภพวินาศก็อาจจะหมายถึงมีศัตรูลับหรือว่ามีปัญหาที่อาจจะมองไม่เห็นนะครับก็อาจจะต้องแบบคอยแก้ปัญหาอยู่บ้างนะครับ โดยสรุปแล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนที่จะดีในช่วงครึ่งเดือนท้ายนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะ แต่ว่าเรื่องงานอาจจะไม่โดดเด่นนะครับแต่ว่าเรื่องความสำเร็จมาแน่นอนนะเรื่องการเงินดีแน่ๆนะครับคุณอาจจะต้องอดทนในช่วงเวลาแรกนะครับแล้วก็เตรียมเปิดประตูต้อนรับความสำเร็จและความมั่งคั่งนะครับที่กำลังจะเข้ามาหลังจากสิบแปดตุลาคมนะจงเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนนะครับผลกรรมที่ทำความดีมาเนี่ยในช่วงที่พฤหัสอาจจะตกมรณะตรงนี้เนี่ยเรียกว่ามันจะส่งผลมาให้ตัวคุณดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ก่อนจะจากกันไปผมขอฝากคำคมไว้เป็นกำลังใจครับ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การไม่เคยล้มแต่มันเป็นการลุกขึ้นยืนได้ทุกครั้งที่เราล้ม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์เจ็ดของเราครับ นอกจากนี้หากต้องการสนับสนุนช่องสามารถกดปุ่มขอบคุณและเลือกอุดหนุนสินค้าใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ